เรื่องของแฟลตดินแดงนะครับวันนี้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าเตรียมสรุปข้อมูลเรื่องโครงสร้างของแฟลตให้กับการเคหะแห่งชาติได้รับทราบนะครับ อาคารแฟลต 5 ชั้นหรือว่าเคหะชุมชนดินแดงนะครับซึ่งก่อสร้างมานานกว่า 50 ปีเป็นหนึ่งในแผนของการเคหะแห่งชาติที่ต้องการพัฒนาตัวอาคารการใช้ที่ดินและปรับสภาพภูมิทัศน์ในโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงซึ่งล่าสุดชาวบ้านยังคงคัดค้านการทุบทิ้งอาคารนะครับโดยมั่นใจว่ายังมีสภาพแข็งแรงและเรียกร้องให้วสท.เข้ามาตรวจสอบว่าอาคารทรุดโทรมมีอันตรายจริงหรือไม่ ในขณะที่รองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะเลขาธิการวสท.บอกนะครับว่าคอนกรีตในอาคารหลายจุดเริ่มเสื่อมสภาพโครงสร้างเหล็กด้านในมีสนิมอาจทำให้มีรอยร้าวและรอยรั่วซึมได้โดยวสท.จะหารือกับการเคหะแห่งชาติในวันพรุ่งนี้เพื่อสรุปข้อมูลความแข็งแรงของตัวอาคารรวมถึงประเมินมูลค่าการใช้จ่ายเทียบกับมูลค่าทางเศรษฐกิจว่าหากจะซ่อมจะคุ้มค่าหรือไม่